ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ทีมที่มีฝีมือดีหรือฟอร์มสม่ำเสมอ แต่พวกเธอคือต้นแบบของความเป็นมืออาชีพที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ที่ยกระดับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ญี่ปุ่นเข้าแคมป์ฝึกซ้อม ก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การซ้อมหนัก แต่คือกระบวนการสร้างทีม สร้างระบบ และสร้างวัฒนธรรมแห่งการพัฒนาแบบไม่รู้จบ ในคลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกว่าญี่ปุ่นใช้เวลาในแคมป์อย่างไรให้คุ้มค่าทุกนาที และมีอะไรที่ทีมไทยสามารถเรียนรู้ปรับใช้และต่อยอดได้อย่างแท้จริง
โดยเราจะแบ่งออกเป็น 5 หัวใจสำคัญที่ญี่ปุ่นทำได้ดี และทีมอื่นควรศึกษา ได้แก่ 1. Continuous growth วัฒนธรรมที่ไม่ยอมพอใจกับจุดที่ตัวเองยืนอยู่ 2. Core Strength Training ฝึกแกนกลางแบบเฉพาะทางเพื่อยกระดับสมรรถภาพทั้งทีม 3. Team Communications การสื่อสารทุกจังหวะคือเครือข่ายความเข้าใจในสนาม 4. Injury Prevention ซ้อมอย่างไรให้ปลอดภัย และพัฒนาได้ต่อเนื่องทั้งปี
ในโลกของกีฬาระดับโลก ความพอใจคือศัตรูของความก้าวหน้า ทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี พวกเธอจึงปลูกฝังวัฒนธรรมการเติบโตแบบไม่มีวันสิ้นสุด ให้ฝังรากลึกในทุกการฝึกซ้อม ทุกแมตช์และทุกช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันในแคมป์ ไม่พอใจกับสิ่งที่ทำได้ แต่ไม่ทอดทิ้งสิ่งที่ทำดี ผู้เล่นญี่ปุ่นไม่ปล่อยให้คำว่าดีแล้ว กลายเป็นจุดหยุดของการพัฒนา พวกเธอมองทักษะของตัวเองผ่านสายตาวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่า เรายังต้องแก้ไขข้อบกพร่องที่พบ พร้อมๆ กับต่อยอดจุดแข็งที่มีให้ดีขึ้นกว่าเดิม แม้จะชนะหรือแพ้ พวกเธอจะกลับมาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่มีอารมณ์เป็นตัวตัดสิน มีเพียงเหตุผลและความรับผิดชอบที่ชัดเจน สิ่งนี้ทำให้ญี่ปุ่นไม่หลงทาง ไม่หลงตัว และไม่หลงไปกับความสำเร็จชั่วคราว แพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดรู้ ญี่ปุ่นยอมรับความพ่ายแพ้ใน VNL บางแมตช์แต่ไม่มีครั้งไหนที่พวกเธอเสียขวัญ เพราะพวกเธอเชื่อว่า ความพ่ายแพ้ที่วิเคราะห์ได้ คือแหล่งเรียนรู้ที่มีค่ากว่าชัยชนะที่ไม่ได้ตั้งคำถาม ทุกแมตช์ที่แพ้กลายเป็นกระจกสะท้อนจุดบกพร่อง ทั้งในระบบเกมและในตัวผู้เล่น เช่น การรับเสิร์ฟที่ไม่แน่นพอ การบล็อกที่ไม่ต่อเนื่อง หรือจังหวะเซตที่ยังไม่สอดคล้องกับตัวรุก สิ่งเหล่านี้ถูกถอดบทเรียนทันที และกลายเป็นเป้าหมายการซ้อมในวันถัดไป
เรียนรู้กันเองในทีม แลกเปลี่ยนเพื่อดึงศักยภาพสูงสุด ญี่ปุ่นสร้างบรรยากาศการแบ่งปันความรู้ เพราะเชื่อว่าไม่มีใครรู้ทุกอย่าง แต่ทุกคนรู้บางอย่าง ผู้เล่นแต่ละคนจึงมีความกล้า และความถ่อมตนในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผู้เล่นที่บล็อกยังไม่มั่นใจ จะไปขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เก่งด้านนี้ เช่น การวางตำแหน่งมือ การอ่านเกม หรือแม้แต่ท่ากระโดด คนที่ตีหัวเสาได้ดี อาจสังเกตเทคนิคการเปิดระยะ หรือการวิ่งขึ้นบอลของเพื่อนร่วมทีม แล้วนำมาปรับใช้กับตัวเอง แม้แต่การคุยกับตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลง ก็อาจได้มุมมองใหม่ที่คนในสนามมองไม่เห็น
ทั้งหมดนี้เกิดจากวัฒนธรรมแห่งการเปิดรับ ซึ่งไม่ใช่ทุกทีมจะมีได้ง่าย ๆ เรียนรู้จากคู่แข่งอยู่เสมอ แม้จะเป็นทีมระดับโลก ญี่ปุ่นยังคงน้อมรับว่า เรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้จากทีมอื่นอยู่มาก ทุกครั้งที่ลงสนามกับทีมต่างชาติ ญี่ปุ่นจะเก็บรายละเอียดการเล่นของฝ่ายตรงข้ามเพื่อวิเคราะห์ เช่น การวางบอลของคู่แข่งที่ตีไม่แรงแต่แม่นยำ จังหวะบล็อกของเซนเตอร์จากยุโรปที่ใช้ความเร็วอ่านเกม รูปแบบการขึ้นบอลเร็วที่ทำให้เกมรับญี่ปุ่นเสียจังหวะ พวกเธอไม่อายที่จะบอกว่ายังไม่พอ เพราะรู้ว่าการพูดประโยคนี้คือการเปิดทางให้การเติบโตเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือผลลัพธ์ของความไม่หยุดเรียนรู้ หากถามว่าอะไรคือเคล็ดลับของญี่ปุ่น คำตอบอาจไม่ใช่ระบบที่ซับซ้อนหรือเทคโนโลยีล้ำหน้า แต่คือทัศนคติที่ฝังลึกในหัวใจของทุกคนในทีม เพราะตราบใดที่ยังไม่หยุดพัฒนา พวกเธอก็ยังไม่หยุดใกล้เป็นเบอร์หนึ่งของโลก แกนกลางแข็งแรง ถือพื้นฐานของการเป็นผู้เล่นระดับโลก หากเราย้อนไปดูรากของการพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลในประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในหัวใจที่พวกเขาเน้นเป็นพิเศษในแคมป์ฝึก VNL คือ Core Strength หรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ซึ่งไม่ได้เพียงแค่เรื่องของฟิตเนส แต่คือกุญแจสำคัญที่ขับเคลื่อนศักยภาพของผู้เล่นทุกตำแหน่ง จุดเริ่มต้นจากการสังเกต แรงบันดาลใจที่จุดไฟ นักกีฬาญี่ปุ่นหลายคนเปิดเผยว่า พวกเธอได้เห็นกับตาว่าผู้เล่นตัวท็อปในทีมชาติชุดใหญ่ มี Core Strength ที่แข็งแรงจนน่าเหลือเชื่อ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ขึ้นในทีม ถ้าอยากขยายศักยภาพของตัวเอง เราต้องเริ่มที่ Core Strength ก่อน จากความคิดเล็กๆ สู่การวางระบบที่จริงจัง ภายใต้ชื่อแผนกเฉพาะทางว่าทีม Core Department ซึ่งไม่ใช่แค่ซ้อมตามโปรแกรมทั่วไป แต่คือการออกแบบการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลาง ให้สอดคล้องกับทักษะเฉพาะของวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ ทำไมต้อง Core Strength เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของแรง หลายคนเข้าใจว่า Core Training คือการเสริมกล้ามท้องหรือกล้ามหลัง แต่ในมุมของทีมญี่ปุ่น Core Strength คือ ศูนย์กลางของความมั่นคง ความเร็ว และความยืดหยุ่นของร่างกายทุกมิติ โดยเฉพาะในกีฬาที่มีการเคลื่อนที่รุนแรงทุกทิศทางอย่างวอลเลย์บอล กล้ามและแกนกลางเป็นเหมือนจุดศูนย์ถ่วง ที่เชื่อมโยงทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดขึ้นบล็อกที่ต้องใช้การทรงตัวในอากาศ การวิ่งเข้าหาบอลในระยะประชิดแล้วหยุดกระทันหัน การพลิกตัวเพื่อรับลูกจากมุมสุดสนาม หรือแม้แต่การเซตบอลให้แม่นยำ ต้องอาศัยความนิ่งจากแกนกลาง core ไม่ใช่แค่ฝึกหนัก แต่ฝึกอย่างเข้าใจ แผนฝึก Core Training ของญี่ปุ่นไม่ใช่การวิดพื้นหรือซิทอัพธรรมดา แต่ประกอบด้วยองค์ประกอบต่อไปนี้ 1. ความหลากหลายของท่าฝึก ตั้งแต่ Static Hold Dynamic Core Balance Training ไปจนถึง Functional Movement 2. เชื่อมโยงกับทักษะในเกม เช่น ฝึกแกนกลางร่วมกับการกระโดด เพื่อให้ใช้พลังจากลำตัวถ่ายไปยังขาและแขนอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ช่วงเข้าค่าย แต่ฝึกอย่างมีวินัยทุกวันแม้เป็นช่วงฟื้นฟูหลังเกม
ผลการยืนยันของผู้เล่น นักกีฬาหลายคนที่ฝึกตามโปรแกรมนี้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า Core Training ให้ผลเกินคาด วิ่งไวขึ้น เปลี่ยนทิศทางได้ทันใจ ไม่เสียจังหวะ กระโดดมั่นคงขึ้น ไม่เสียการทรงตัวตอนบล็อก รู้สึกได้ว่าร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น แม้จะซ้อมหนักหรือแข่งติดกันหลายวัน ยิ่งกว่านั้นยังช่วยลดโอกาสบาดเจ็บ เพราะร่างกายมีความมั่นคงสูงขึ้น ในจังหวะที่ปกติจะเสี่ยง เช่น ลงพื้นหลังกระโดด รับลูกพุ่ง หรือเบรกตัวทันที
สรุปคือ Core Strengthening คือศูนย์กลางของการก้าวข้ามขีดจำกัด ญี่ปุ่นไม่ได้สร้างทีมที่แข็งแรงจากภายนอกเท่านั้น แต่ยังสร้างรากฐานจากภายใน ผ่านการฝึก Core Strength อย่างลึกซึ้งและมีระบบ เป้าหมายไม่ใช่แค่ให้ผู้เล่นแข็งแรง แต่ให้ควบคุมร่างกายได้ทุกมุม และขยายศักยภาพให้ไกลกว่าที่เคยเป็น เพราะในเกมระดับโลก ความแตกต่างไม่ได้วัดกันที่กล้ามเนื้อ แต่วัดกันที่ความมั่นคงจากภายใน
เสียงของเพื่อนร่วมทีมคือเรดาร์ที่ช่วยให้เราเล่นแม่นยำ ในวอลเลย์บอลระดับโลก ความเร็ว ความแม่นยำ และการตัดสินใจเฉียบคม คือสิ่งที่ตัดสินผลแพ้ชนะ แต่จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยหากไม่มีเสียงและภาษาร่างกาย ที่เชื่อมผู้เล่นทุกคนเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ นี่คือสิ่งที่ทีมชาติญี่ปุ่นให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ คือการสื่อสารในทีม ในสนามที่ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที การสื่อสารไม่ใช่แค่การตะโกนชื่อกัน หรือพูดสั้นๆว่า มา หรือหลังเท่านั้น แต่มันคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างชัดเจน แม่นยำ และมีจังหวะร่วม ก่อนบอลจะมา ผู้เล่นแนวหลังต้องแจ้งว่าตัวไหนขึ้น หรือมีบล็อก 2 เพื่อเตรียมตัวรับ จังหวะบล็อก แนวหน้าอาจส่งสัญญาณกันว่า ปิดซ้าย หรือทิ้งตรงกลาง ตอนเซต เซตเตอร์ต้องใช้ทั้งเสียง สายตา และท่าทาง ส่งสัญญาณให้ตัวตีเข้าใจตรงกัน ตอนเสียแต้ม การตบไหล่ พยักหน้า หรือการพูดสั้นๆ เช่น ไม่เป็นไร ช่วยดึงทีมกลับมาในทันที เพราะในเกมระดับชาติ ความเข้าใจผิดเพียง1วินาที อาจหมายถึงแต้มที่หายไป1เซต
โฟกัสมากกว่าสมบูรณ์แบบ โค้ชญี่ปุ่นสอนให้เล่นด้วยใจที่เชื่อมถึงกัน โค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นย้ำชัดเจนว่า ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมาย แต่ความโฟกัสต่างหากคือสิ่งที่ต้องมีทุกวินาทีในเกม ซึ่งการจะโฟกัสได้ทั้งทีมต้องเกิดจากการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนอยู่ในคลื่นเดียวกัน ไม่หลุดจังหวะ ไม่หลุดใจ และไม่ปล่อยให้ใครโดดเดี่ยวในสนาม ญี่ปุ่นใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือควบคุมจังหวะของเกม ไม่ใช่แค่เพื่อเล่นให้รอด แต่เพื่อสร้างเกมที่เป็นของตัวเอง
ญี่ปุ่นไม่มองว่าผู้เล่นตัวสำรองคือคนรอคิว แต่พวกเขาให้บทบาทที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในแคมป์คือ เป็นตัวเปลี่ยนบรรยากาศของทีมให้ดีขึ้นด้วยพลังของการสื่อสาร
เมื่อใครสักคนจากม้านั่งตัวสำรองถูกส่งลงสนามในสถานการณ์ตึงเครียด บทบาทของเขาไม่ใช่แค่ช่วยทำแต้ม แต่คือการรีเซ็ตพลังบวกในสนาม ผ่านเสียงเชียร์ การเรียกจังหวะ การส่งพลังให้เพื่อนที่เหนื่อยล้า ตัวสำรองจึงกลายเป็นผู้สร้างโมเมนตัมใหม่ได้อย่างแท้จริง
ในแคมป์ฝึกของญี่ปุ่น มีช่วงเวลาที่เน้นการฝึกสื่อสารโดยเฉพาะ เช่น ซ้อมรับบอลพร้อมกันหลายคนโดยไม่มีการมองหน้ากัน ต้องอาศัยแค่เสียง ฝึกเซตกับผู้เล่นใหม่โดยไม่บอกจังหวะล่วงหน้า เพื่อให้เรียนรู้การส่งสัญญาณด้วยสายตาและน้ำเสียง หรือแม้แต่เกมจำลองสถานการณ์ที่ผู้เล่นต้องตะโกนสื่อสารตลอดทุกจังหวะ ไม่ว่าจะเล่นพลาดหรือเล่นได้ดี สิ่งเหล่านี้ฝึกให้ผู้เล่นมีวินัยในการส่งเสียง จนเป็นธรรมชาติในทุกจังหวะของเกม
วัฒนธรรมทีมญี่ปุ่นคือการพูด ฟัง และเข้าใจกันเสมอ ไม่ใช่แค่ในสนามแข่งขัน แต่คือบรรยากาศแห่งการสื่อสารที่แทรกอยู่ในทุกช่วงเวลาของการใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งการฝึกซ้อม การพักผ่อน หรือแม้แต่การแก้ปัญหาในแต่ละวัน นี่คือรากฐานของความเป็นทีมที่เหนียวแน่นของพวกเขา การรับฟังกันอย่างเปิดใจ เมื่อมีใครพูดถึงข้อผิดพลาดของทีม การชื่นชมกันเมื่อมีใครพัฒนาแม้เป็นจุดเล็กน้อย การพูดคุยข้างสนามที่ไม่ใช่เรื่องเทคนิค แต่เป็นเรื่องความรู้สึกเพื่อเสริมพลังใจกันก่อนลงเล่น ทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้ญี่ปุ่น กลายเป็นหนึ่งในทีมที่ไหลลื่นที่สุดในโลก เพราะไม่ใช่แค่ทักษะที่ดี แต่เป็นการเข้าใจกันแบบไม่ต้องพูดซ้ำวอลเลย์บอลไม่ใช่กีฬาของคนเดียว และชัยชนะไม่เคยเกิดจากความเงียบ การสื่อสารในทีมชาติญี่ปุ่นไม่ใช่เครื่องมือเสริม แต่คือโครงสร้างหลักของชัยชนะ เมื่อทุกเสียงรวมกันเป็นหนึ่งเดียว สนามจะกลายเป็นพื้นที่ของพลังใจ ความแม่นยำ และเกมที่เล่นอย่างมีชีวิต เพราะเสียงที่ดีไม่ได้แค่ดังในสนาม แต่มันสะท้อนความเข้าใจและศรัทธาในกันและกันของทั้งทีม แค่ไม่มีอาการบาดเจ็บ ก็ถือว่าชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ในเกมระดับโลกที่แข่งขันกันด้วยความเร็ว พลัง และความแม่นยำ หลายทีมมองหาเครื่องมือในการเพิ่มศักยภาพ แต่ญี่ปุ่นกลับเริ่มจากคำถามง่ายๆว่า จะทำอย่างไรให้ผู้เล่นสามารถอยู่ในเกมได้ตลอดทั้งปี โดยไม่เจ็บ คำถามนี้นำไปสู่แนวทางการฝึกซ้อม และใช้ชีวิตในแคมป์ทีมชาติ ที่เน้นการป้องกันการบาดเจ็บเป็นอันดับแรก เพราะพวกเขาเชื่อว่า เมื่อร่างกายพร้อม จิตใจก็จะพร้อมด้วย และเมื่อทั้งสองพร้อม การพัฒนาก็จะเกิดขึ้นอย่างมั่นคง
ในวัฒนธรรมฝึกซ้อมของทีมญี่ปุ่น ไม่มีคำว่าซ้อมจนเจ็บ หรือยิ่งเจ็บยิ่งแกร่ง เพราะพวกเขารู้ว่าความเจ็บไม่ใช่เครื่องหมายของความพยายาม แต่คือสัญญาณเตือนของความเสี่ยง โปรแกรมฝึกถูกออกแบบให้สอดคล้องกับสภาพร่างกายของผู้เล่นแต่ละคน ช่วงเวลาฟื้นตัวหลังเกม หรือหลังการซ้อมหลักจะถูกจัดให้มีอย่างเพียงพอ หากใครมีอาการล้า แม้เพียงเล็กน้อย โค้ชและทีมงานจะประเมินทันทีเพื่อปรับแผน ไม่ให้ฝืนจนกลายเป็นปัญหาระยะยาว ญี่ปุ่นจึงไม่มองการซ้อมหนักว่าเป็นวีรกรรม แต่เชื่อว่าการซ้อมอย่างชาญฉลาดและปลอดภัยตั้งหาก คือความเป็นมืออาชีพ
ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะสุขภาพที่แท้จริงคือสุขภาพแบบองค์รวม การป้องกันการบาดเจ็บในแบบของญี่ปุ่น ไม่ได้หยุดแค่เรื่องกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ แต่รวมไปถึงสภาพจิตใจที่พร้อมจะฝึก ฝึกอย่างมีเป้าหมาย และฝึกด้วยความสุข ผู้เล่นที่สุขภาพจิตดี จะฟื้นตัวจากอาการล้าได้เร็ว และมีพลังในการพัฒนาตนเองต่อเนื่อง ในแคมป์ของญี่ปุ่นจึงมีองค์ประกอบผ่อนคลายควบคู่กับความเข้มข้น เช่น กิจกรรมเบาๆ ระหว่างแคมป์ ไม่ว่าจะเป็นการฉลองวันเกิดของเพื่อนร่วมทีม การวาดภาพ ทำอาหาร หรือเล่นเกมกลุ่ม ช่วงเวลาฟื้นฟูหลังการซ้อม การใช้วิธีคลายกล้ามเนื้อ การยืดแบบ Active Recovery หรือกิจกรรมทางจิตวิทยาเชิงบวก การพูดคุยเปิดใจ โค้ชและผู้เล่นสามารถคุยกันแบบเปิดใจ หากใครมีความเครียด ความกังวล หรือไม่มั่นใจในร่างกายของตนเอง สิ่งเหล่านี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่เมื่อรวมกันกลับกลายเป็นเกราะป้องกันทางใจ ที่แข็งแรงยิ่งกว่าการฝึกใดๆ
ร่างกายที่ดีไม่ใช่แค่ไม่เจ็บ แต่ต้องเล่นได้อย่างเต็มศักยภาพ ญี่ปุ่นไม่เพียงป้องกันการบาดเจ็บ เพื่อให้ผู้เล่นไม่ออกจากเกม แต่ต้องมั่นใจว่าผู้เล่นทุกคนสามารถเล่นด้วยเต็มที่ในทุกจังหวะของเกม ตั้งแต่แมตช์เปิดฤดูกาลไปจนถึงรอบชิง เป้าหมายคือให้ร่างกายของผู้เล่นอยู่ในจุดที่ดีที่สุดให้นานที่สุด พวกเขาวางแผนฤดูกาลไว้ล่วงหน้า เพื่อควบคุมความถี่ของการลงเล่น และการพักฟื้นให้สมดุล ใช้ข้อมูลทางกายภาพอย่างละเอียด เช่นค่าการเคลื่อนไหว ความล้าสะสม และแรงกระแทก เพื่อประกอบการตัดสินใจในแต่ละวัน การฝึกซ้อมที่ไม่ทำให้เจ็บ คือพื้นฐานของการฝึกที่ทำให้เก่ง ญี่ปุ่นเลือกไม่เสี่ยง เพราะพวกเขาเชื่อว่า ไม่มีชัยชนะใดมีค่ามากพอ ถ้ามันแลกมาด้วยผู้เล่นที่บาดเจ็บและหมดไฟ ในวันที่ทุกทีมเร่งสปีดเพื่อให้ไปให้ไกลที่สุด ญี่ปุ่นเลือกจะไม่ถอย แต่ก็ไม่เร่ง เพราะเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่ชนะวันนี้ แต่คืออยู่ในสนามให้ได้นานที่สุดและดีขึ้นทุกวัน
ทุกแมตช์คือเรื่องใหม่ เราไม่เล่นตามแผนเดิม แต่เราสร้างแผนที่เหมาะกับคู่แข่งแต่ละคน ในโลกของวอลเลย์บอลระดับชาติ การเตรียมทีมไม่ได้วัดกันแค่การฝึกให้แน่น หรือทักษะให้เฉียบ แต่สิ่งที่แยกทีมเก่งออกจากทีมที่ชนะจริง คือความสามารถในการปรับตัวทางกลยุทธ์ ญี่ปุ่นคือหนึ่งในทีมที่มีความสามารถด้านนี้อย่างโดดเด่น พวกเขาไม่เคยลงสนามด้วยแผนตายตัว แต่ใช้วิธีอ่านเกมคู่แข่งอย่างลึกซึ้ง แล้วเขียนแผนใหม่ทุกครั้ง เพื่อรับมือกับคู่แข่งที่แตกต่างกัน
นี่คือวิธีวิเคราะห์ก่อนเล่น ไม่พึ่งสัญชาตญาณ แต่ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธในแบบฉบับของญี่ปุ่น
ก่อนการแข่งขันทุกแมตช์ญี่ปุ่นจะทำการบ้านอย่างละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษารูปแบบการเล่นของคู่แข่งแต่ละทีม การวิเคราะห์การขึ้นบอล จุดอ่อนของบล็อก จุดที่รับเสิร์ฟไม่มั่นคง หรือแม้แต่น้ำหนักมือของแต่ละตำแหน่ง แยกข้อมูลเป็นจุดโจมตีและจุดต้องระวัง เพื่อนำมาประกอบการวางแท็กติกเฉพาะแมตช์เพราะพวกเขาเชื่อว่า ข้อมูลที่ดีเท่ากับความกล้าตัดสินใจในเกม เกมเปลี่ยนแผนต้องเปลี่ยน แทนที่จะพยายามใช้แผนเดิมบังคับให้เหมาะกับทุกทีม ญี่ปุ่นกลับเลือกจะเปลี่ยนตนเองให้พอดีกับความท้าทายตรงหน้า ตัวอย่างกลยุทธ์ที่ญี่ปุ่นใช้ในการปรับเกม เช่น ปรับตำแหน่งการรับบอลเมื่อเจอทีมที่บล็อกแม่นและสูง เช่น ขยับจุดตีให้หลบบล็อก หรือตีทะแยงเพื่อลดโอกาสถูกปิด เพิ่มสปีดของเกมเมื่อเจอทีมที่ตัวใหญ่และเคลื่อนที่ช้า เช่นเซตบอลเร็ว ลูกเร็วกลาง ลูกจังหวะตัด เลือกเสิร์ฟแบบเสี่ยงเจอกับทีมที่รับบอลแม่น เพื่อทำลายรูปแบบการรุกตั้งแต่ลูกแรก แม้จะมีโอกาสพลาดบ้าง แต่ถ้าทำสำเร็จจะเปลี่ยนทั้งแมตช์ในลูกเดียว ญี่ปุ่นไม่กลัวจะลองผิด หากสิ่งนั้นมีโอกาสเปลี่ยนเกม แม้คู่แข่งจะดูธรรมดา ก็ไม่มีใครง่ายสำหรับญี่ปุ่น หนึ่งในคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดของโค้ชญี่ปุ่นคือ อย่าประมาททีมที่เรียบง่าย เพราะความเรียบง่ายคือจุดแข็งที่ทำลายทีมประมาทมานักต่อนัก ญี่ปุ่นมองว่าทีมที่เล่นไม่ซับซ้อน แต่มีวินัยในระบบ เช่น ใช้บอลเร็วกลางสม่ำเสมอ หรือรุกไม่หวือหวาแต่ไม่พลาดเลย อันตรายที่สุด พวกเขาจึงไม่เคยมองข้ามแมตช์ไหน ไม่ว่าจะเจอทีมอันดับต่ำหรือไม่คุ้นเคย กลับยิ่งวางแผนละเอียดกว่าเดิมด้วย
ญี่ปุ่นกล้าปรับผู้เล่นตัวจริงตามยุทธศาสตร์ ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงหรือสถานะ เช่น ใช้ตัวตีฝั่งซ้ายที่มีระยะเข้าบอลยืดหยุ่นเมื่อเจอทีมที่อาจบล็อกเก่ง ดันตัวเซตสำรองลงเพื่อให้เกมเร็วขึ้นหรือเปลี่ยนจังหวะการเล่น ส่งตัวสำรองลงมาเปลี่ยนบรรยากาศในเกมหรือใช้สลับจังหวะเสิร์ฟ ทุกคนในทีมถูกเตรียมให้พร้อมใช้งานไม่ใช่แค่พร้อมรอคิว ญี่ปุ่นพิสูจน์แล้วว่าความสำเร็จในวอลเลย์บอลระดับชาติไม่ได้มาจากการเล่นแบบที่ตัวเองถนัดเสมอไป แต่คือความยืดหยุ่นในการปรับแผนให้เข้ากับสไตล์ของคู่แข่งแต่ละทีม และสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโค้ช แต่ต้องอาศัยทีมที่เข้าใจกลยุทธ์ และผู้เล่นที่กล้าเปลี่ยนแปลงด้วยจิตใจที่มั่นคง
สิ่งที่ทีมชาติญี่ปุ่นสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจน คือนิยามของการเข้าแคมป์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การซ้อมให้หนัก แต่คือการออกแบบทุกองค์ประกอบเพื่อวางรากฐานการพัฒนาอย่างไม่รู้จบ พัฒนาแรงกายด้วยระบบการฝึกที่ชาญฉลาด ไม่เร่ง ไม่ฝืนแต่เสริมพลังให้ยั่งยืน พัฒนาแรงใจด้วยบรรยากาศในทีมที่ปลอดภัย อบอุ่น และเปี่ยมพลังบวก พัฒนากลยุทธ์ให้เฉียบคมในทุกแมตช์ด้วยความสามารถในการปรับแผนอย่างยืดหยุ่น พัฒนาวินัยจากภายในจนการสื่อสาร การรับผิดชอบ และการสนับสนุนการกลายเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ทำให้ญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ทีมที่เก่ง แต่คือทีมที่เติบโตได้เสมอและแข็งแรงจากข้างใน ซึ่งเป็นรากฐานที่แท้จริงของคำว่าทีมระดับโลก และบทเรียนเหล่านี้ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมสำหรับทีมชาติไทย หากเราพร้อมจะเรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่องและจริงจัง
ถ้าคุณชอบเนื้อหาวิเคราะห์เจาะลึกแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณอยากให้เรียนรู้ไปด้วยกัน กด subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาดีๆ แบบนี้เป็นประจำ และที่สำคัญ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ของทีมชาติอื่น หรือเบื้องหลังแคมป์ฝึกแบบมืออาชีพ คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ เราอ่านทุกข้อความและพร้อมหยิบมาทำคลิปต่อไป